วันที่ 7 มกราคม 68 นะ มาถ่ายคลิป ให้ดูจาก เมื่อก่อนผมถ่ายไว้วันที่ 11 ธันวาคม ปีที่แล้ว ซึ่งก็ 27 วันมาแล้วนะฮะที่ผม ลงให้ดูครั้งที่แล้ว นี่จากการใช้น้ำหมัก และสารปรับปรุงดินของ อาจารย์พจน์ปัญญาวรธรรม จากเมื่อก่อนกล้วยอะไรก็ ใบ มันก็ไม่ได้สวยขนาดนี้ทุเรียนก็ไม่ได้สวยนี่ ตอนทุเรียน ดูใบยอด แตกใหม่ ยอดก็ขึ้นมาเต็มทั้งหมดต้นนี้เมื่อก่อน ดูลำต้นมันโตนะฮะ ซึ่งเมื่อก่อน มันก็ชะลูดขึ้นไปโดยมีแต่ต้น นะตอนนี้ผมก็ตัด หลังจากที่ยอดมันแตกออกมาก็ตัดยอดเดิมออก ก็ยอดใหม่ขึ้นมา เต็มทั้งหมด นี่ลองกอง ทุเรียนนะกล้วย ดูความเขียวชอุ่ม ของ ผล ที่เกิดขึ้น ไอ้นี่ทุเรียนไอ้นี่ทุเรียนปลูกใหม่ ก็ดูครับ นู่นของเพื่อนบ้าน ของเขางาม งามแต่ผมจะให้ดู ใบ ของเขา นะครับงามจริงแต่ว่า ดูใบ ดูใต้ใบ นะ ดูลำต้น นี่ของเพื่อนบ้าน ซึ่งอยู่ติดกัน แต่ของผมนี่ กล้วยไข่ กล้วยน้ำว้า ดูยอด ที่มันแตก ใหม่ใบเต็ม นี่ตอนนี้ ส่วนใหญ่จะเป็นหมอนทอง ดูนะครับนี่ใบตัดแต่งไป เรื่อยๆก็ หวังว่า หลังจากใบพวกนี้แก่ ก็น่าจะ เห็นยอด เห็นดอกเห็น กับเขาบ้าง นะ หลังจากมีดอกก็คงน่าจะเห็นผล นู่นลองกองเขียว นะใบเต็ม กล้วย นะนี่ถ่ายบรรยากาศ 4 เดือน หลังจากที่เริ่มใช้มานะครับ ก็ดูใบดู ที่เขาแตก ยอด จากที่เมื่อก่อนก็ นี่ สารปรับปรุงดิน นะ ก็ตอนนี้ดินนุ่ม เหยียบไป นุ่ม นะ นี่ดู ยอด ที่เขาแตก นะ ดูยอดกระโดงที่มันนั่นก็ โอเคครับต่อ เพราะถ่ายคลิปเราถ่าย ยาวมากก็ส่งไปทางไลน์มันก็ ไม่ได้ นี่ดู ให้ถ่ายดูนู่นของเพื่อนบ้านเขางามเขางามแต่ ใบของเขาไม่สะอาดเหมือนเรานู่น บางต้นนั่นนะ ก็ ไว้ทบ ทลาลง ก็น่าจะ ไม่รอด ซึ่งของเขามีทั้ง ฉีด ต้น ฉีดเข้าต้น ต้นกัน หลายเข็ม แต่สุดท้ายก็ตาย อันนี้ปลูกใหม่ นะครับ ดูต้น นี้นะครับ ดู ใบที่เขาแตกและที่โคนที่ตัด แต่ง ก็ เยอะ เนี่ยผลงาน4 เดือน จากการใช้ น้ำหมักกับสาร ปรับปรุงดิน ตอนอะไรที่มันอยู่ในพื้นที่ก็ ดู ความ โตความแข็งแรงนี่กล้วยฮะ ดูใบเขียวมัน ยอดก็แตก เยอะ ตอนนี้ก็เมื่อก่อนก็โทรม แต่ตอนนี้ เห็น ยอดเห็นอะไรไหมครับนี่ ยอดกระโดง นู่น นี่ ดินที่ผมใส่สารปรับปรุงดินไว้ ถ่ายให้เห็น ดูยอดที่แตกออกมา นี่ลองกอง มันขึ้น ใบอะไรก็เยอะ เขียวมัน เวลาเจอ แสงแดด เงา เดี๋ยวถ่าย ให้ดูภายในต้นนะครับนี่ ดูใบที่ตัดแต่ง และนี่ใบที่ยังเหลืออยู่ ถ้าไม่ตัดแต่งคิดดูจะเหลือเท่าไหร่ เห็นไหมฮะ นี่ ใบตัดแต่ง นี่ในทรงพุ่ม ลำต้นดู สะอาด ดู แขนงที่เขาออกมา โต นู่นกล้วย โตมากเกินไปก็ โดนลม ล้ม เอา ต่ออีกหน่อยครับนี่ ดู รวม ภาพรวม ถ่ายให้ดู เห็นไหมครับ ใบ ยอด ที่เขาแตกออกมา ผลจากการใช้น้ำหมัก เนี่ยแมลง อะไรก็ยังมีมากินครับไม่ใช่ว่าจะหายไปทั้งหมด โดยเฉพาะต้นบริเวณที่อยู่ต่อกับ ของเพื่อนบ้าน นะครับมันก็จะ มีแมลงมากินเวลาเขาฉีด ก็มาที่เรา นี่ ดูจากเมื่อก่อนใบไม่เคยเหลือตอนนี้ใบเต็ม นี่กล้วยไข่ นะ ดูใบตัดแต่งบ้างแล้วนะครับ แต่ว่าใบข้างบน ยังเยอะอยู่ นี่ต้นปลูกใหม่ดู แตกยอด ดูต้น นู้นครับ ดู ยอด ที่เขาแตกมาใหม่ แต่ตัวนี้มันสองต้นนะยอดมันก็เลย ดูเยอะมังคุดใบ เต็มไปหมด นู่นต้นพวกนี้ปลูกใหม่นะฮะ10 วันถึง15 วัน อันนี้ปลูกนานแล้วจะตายหนูยอด แต่ว่าตอนนี้ยอดใบขึ้นมาเต็ม นู่น ดูบาความเขียวของใบ นะฮะ นี่ ดูนี่กล้วย นู่นของเพื่อนบ้านเขา ต้นมังคุด ดู ความ หนาแน่นของใบ ยอด จะ เยอะ นี่ดูต้นนี้ฮะ ดูต้นมันเมื่อก่อนเหลือแต่ต้น ตอนนี้ดูยอด ที่แตกมา ใหญ่โต นี่ปลูกใหม่ 10-15 วัน ดูยอด ที่แตก นั่นไอ อะไรนะไอ ใบเหลียง ที่ถ่ายเมื่อก่อนก็ เล็กกว่านี้เยอะ นี่ลูกจันทร์เทศ นู่น เดี๋ยวดูไอ้ มะละกอตอนเก่าซึ่งถ่ายไว้เมื่อก่อนก็ ไม่โตขนาดนี้ ลูกก็ เท่ากับลูกข้างบนได้นี่ ข้าง ทุเรียนที่อยู่ข้าง ก็ เอาแค่นี้ครับ เดี๋ยว อีกสักเดือนหรืออะไรเดี๋ยวค่อยส่งไปใหม่ครับผมครับสวัสดีครับ